ครับนี่เขาตั้งเดินไปเดินไปเลยนี่ตัวอย่างเลยตัวอย่าง เป็นพ่อของลูก
สบายดีท่านผู้ชมทุกท่าน
เป็นผู้ปกครองกันนะ
คลิปนี้เป็นคลิปพิเศษเนาะเพราะว่าตอนนี้เฮามาเที่ยวที่แขวงไชยสมบูรณ์แล้วก็มาพ้อเจ้าถิ่นเนาะคือ
ครับ
เบาติง Channel
สบายดีสบายดีท่านผู้ชม
ก็ปกติเนาะเฮาเดินทางมาตั้งแต่เวียงจันทน์กับ
ครับ แม่ละ
เบาภูมิหรือว่าแม่โขงออนทัวร์
ครับ ครับ
มื้อนี้เฮาสิไปไสเกาะเบาติงสิพาไปเล่นไส
หัวโล้น
ภูหัวโล้น
โดย
ซึ่งว่าเป็น
เป็น
เป็น
นิวซีแลนด์
นิวซีแลนด์เมืองลาวแม่น
เมืองลาว เออ
<laughs> เป็นไฮไลท์เลยเนาะ
ที่จริงแหละเตอมาที่ภูหัวโล้นนี่ครั้งนี้เป็นครั้งที่3แต่ว่าบ่เคยไปฮอดจอมจักเทื่อ
ครับ
แต่มื้อนี้อากาศก็มีฝนตกปรอยๆเนาะ
เรียกว่าเป็นหมอกก็ได้
ตกเงียบอยู่
แม่น
อายฝนเพราะว่ามันตกแบบปล่อยๆตกพอลินๆนะตกพอดีแบบเย็นชุ่มฉ่ำครับ
ก็ มาลองลุ้นเบิ่งเนาะว่ามื้อนี้สิงามส่ำใดแต่
โอ้งามงาม
ครับ
ว่าจุดหมายเราคือ
ภูโลนแม่นต้อง
จอมภูเลยเนาะ
แม่นแล้วแม่นแล้ว
ได้ขึ้นไปจอมเลย
ต้องขึ้นในฮอดจอมมื้อนี้
เพิ่นมาแล้วสองเทื่อนี่มาบ่ฮอดพี่น้องเพราะว่าไปบ่ฮอดจอมภูครับมื้อนี้ติ่ง
สองเทื่อมาบ่ฮอด
Channel นี่พาไปฮอดแน่นอนครับ
โอเคเฮาไปกันเลย
ไปเลยครับไปเลย
ไป
ไปเลยพี่น้องไป
ครับ
ท้องใหญ่บ่ ตามทางไปก็สิประมาณนี้เนาะ
กินเนื้อบ่ได้บ่เลย
จอดรถฮอดตัวนี้เนาะรถฮอดตัวนี้ เฮาจะย่างขึ้นไปตามทางนี้
มันออกที่
เมื่อก่อนเฮามาขึ้นนะไปขึ้นอยู่หั่นเบื้องอันน่ะหลักสถานีหั้นนะ แล้ว ขึ้นไปแล้วมันจะมีทางตันหยังต่างๆ แต่ว่าติงว่ามาทางนี้หันฮอดไวเนาะ ก็ถือว่า มาลุ้นกันว่า สิฮอดไวส่ำใดเฮาสิย่างไหวบ่เนาะปัญหาคือแนวนั้นฝนสิตกหำหัวเฮาบ่นะ โอ้เขาว่านี่รถสามารถไปได้จะมีทางขึ้นไป แต่ว่ารถเก๋งน่าจะบ่ผ่าน ต้องเป็น 4 wheel เนาะนี่ทางขี้ตมแน่ ยามนั้นค่า แนมเสน่ห์ก็ถือว่างามแล้วแต่ว่าขึ้นไปข้างเทิงสิเป็นจั่งใด ติดตามไปนำกันพี่น้อง
จักโลอาจักเมตร
2,820 เมตรได้
2,820 เมตรและตอนนี้ครับเฮาย่างมาฮอดแค่ประตูหัวของชาวบ้านที่เรากันไว้นะแต่ว่าเฮายังต้องย่างกันไปอีกประมาณเกือบๆ2 โลพุ่นละครับพี่น้อง ปลายภูพุ่นละครับ ไปเดี๋ยว
ด้านข้างทางย่างขึ้นไปก็สิมีหนองท่านผู้ชม หนองแกงปลา ทางย่างก็ค่อนข้างไกลพอสมควร ขึ้นไปนี่ประมาณ1 หรือ 2 กิโลเมตรพู้นล่ะก็สิฮอดจอมภู ตอนนี้บ่ภูมิกับบ่ติงก็ย่างตีคู่กันมาเนาะ สองไอ้น้องย่างตีคู่กันมา
อากาศนี่
รอดเลย
แตกต่างกับหลองซ่านขนาดไหน
ขึ้นมาเลยหนาวโลดติง
หนาวแล้วหนาวที่ใจครับ
<laughs> รู้สึกหนาวเลย
หนาวที่ใจแรงเจอรี่ต้องหาคนมาก่อนแล้วมาแรงนี่ฉันเพิ่นรอรับเพิ่นเป็นคนขี้หนาวนะ
เอาบ่ติงไปกอดได้บ่ <laughs> สบายสบายท่านผู้ชมสบายหลาย
คือ เราจะย่างไต่ขึ้นไปตามสันภูเขาพี่น้อง
เบิ่งวิวข้างหลังเนาะ
ปลายภูละ
ที่ที่เราผ่านมา เราต้องเฮ็ดให้ได้ คนอื่นเฮ็ดได้เราต้องเฮ็ดให้ได้ แม่นบ่บ่ภูมิ
โดย
<laughs> แม่นบ่บ่ติง
เพื่อความลำบากของเราเราจะทำให้ได้
สู้ตายสู้ตาย
อุ้ย
โอ้ทางเที่ยวมาท่านผู้ชม
นี่แค่จุดเริ่มต้น
ถือว่า
ภูหัวโล้นเลยแต่ว่าข้างหลังนี่
ขึ้นมาได้ระยะหนึ่งแล้วรู้สึก
โคตรของโคตรงามเลยพี่น้อง
ถึงความเมื่อยแล้วนี่
เนี่ยพี่น้องเอ้ย ผมก็
อ้าวทีมงานกำลังขึ้นไปเนาะ
ผมนักศึกษาเป้าติ้งซาแนลพี่น้องอยู่ในเมืองที่ อลังการแล้วก็วิวหลักล้านครับพันล้านเลยพี่น้อง
มาดินภูโล้น
วิวอลังการพี่น้องเอ้ย ขึ้นมาได้ประมาณ500 เมตร <laughs> พากันเซาแล้วสงสัยสิถอดใจแล้วนี่ เทื่อที่3บ่ฮอดจอมได้มาเทื่อที่4ได้นี่ เบิ่งวิวย้อนหลังเนาะ จุดที่เราผ่านมา
สองเลยเนาะพี่น้องสาม
ถือว่า งามสุดยอดเลย มีแต่ว่าถ้าว่าบ่ไหวอีหลีก็ ขึ้นไปพักไปเนาะ เพราะว่าภูมันค่อนข้าง จะสูงชัน ค่อนข้างสูงชัน เบิ่งป่าหญ้านี่เขียวอุ่มทุ่มเลย สวยงามหลาย นี่คือทางที่เราจะขึ้นไป ท่านผู้ชมตอนนี้ เรามาฮอดจุดใดจุดหนึ่ง จอมภูจุดทมิต บ่เมื่อยปานใดท่านผู้ชม ยังไหวยังไหว นี่คือมุมด้านหลังที่เราขึ้นมา บ่ติงในฐานะที่ว่าเจ้ามาเฮ็ดเวียกอยู่ที่แขวงไชยสมบูรณ์
โดย
เราจะสามารถขึ้นไปที่จอมภูเบี้ยได้แนวใด
ตัวนี้หั้นเราก็ยังเว้าบ่ได้เนาะเพราะว่าปัจจุบันนี้เพิ่นยังบ่ทันได้เฮ็ดเป็นแหล่งท่องเที่ยวเทื่อนะยังเป็นสถานที่แบบ ยังบ่ทันได้เปิดกว้างว่าซั้นซะ
สุดยอดวิวอลังการวิวพันล้านครับพี่น้อง
ถ้าว่า เราอยากไปก็ไปได้แต่ว่า ในกรณีแบบเรามาเป็นกรุ๊ปเป็นทัวร์หลายหลายคนนะ
ภูหัวโล้นเมืองอนุวงศ์แขวงไซสมบูรณ์สปลาวพี่น้องครับ
แล้วเราไปขออนุญาตนำแถลงข่าววัฒนธรรม
ตอนนี้ครับ
โอ
เพิ่นอนุญาตให้ได้
้
ถึงแล้วครับ
จอมภูเบี้ยจ
ถ้าไปหลายคนเลย
มาเที่ยวลาวกลาง
ากจุดนี้จาก
ในช่วงหน้า
เมืองอะนุวงไปไกลบ่
บรรยากาศ สุดยอดของ
กว่าสิฮอดจอมภูเบี้ย
วิวหลักล้านวิสวิตเซอร์แลนด์เมืองลาวแห่งไซสมบูรณ์
ประมาณจักหลัก
ตามป้ายเนาะเขียนหั้นประมาณ 10กว่าหลักนี่แหละ
ครับพี่น้อง วิวสวยงามเองครับสุดยอดเลย
10กว่าหลักนึงหวะ
แม่น10หรือว่า20นี่แหละไป
โอ้บ่ไกลปานใดเนาะ
แม่น
การเลยครับ
บ่ไกล
ภูหัวโล้น
อืม
แห่งเมือง
แต่ว่าการขึ้นไปนี่ใช้เวลาประมาณจักนาทีจักชั่วโมง
ประมาณ2 ชั่วโมง
2 ชั่วโมงเนาะ
แม่นเพราะว่าเราไปนี่ เราขึ้นรถ
สวัสดีครับพี่น้องไป
ขี่รถขึ้นไปเนาะประมาณชั่วโมงหนึ่งแล้วเราจะไปจอดรถอยู่
อืม
ตอนนี้ครับกำลังออกทริปมาเที่ยว
บ่อนพักหั้นแล้วเราย่างขึ้นไปอีก
เมือง
ชั่วโมงหนึ่งฮอดจอมเลย
เจ้าเจ้าจอมภูเบี้ยนี่อยู่ทางใดนี่
กำลังพากันย่าง
อยู่ทิศใด
ทางทิศตะเวนออกเฉียงเหนือ
ทางนี้เลยเนาะ
แม่น
ทางนี้ ທາງນີ້ເລີຍທ່ານຜູ້ຊົມ ຊື່ບ່ອນມີເມກນີ້ນະ ມັນຈະມີທາງຂຶ້ນໄປເນາະ.
ແມ່ນແຫຼະ ເພາະວ່າຕອນນີ້ເພິ່ນກຳລັງແບບປັບປຸງແບບເຮັດທາງຂຶ້ນນະ ເຮັດບັນໄດຫຍັງບໍ່ນະ ຊິເຮັດບ້ານພັກຕາກອາກາດຫຍັງຢູ່ເທິງ.
ໃຜກໍຢາກໄປເນາະ ມັນເປັນຈອມພູທີ່ສູງທີ່ສຸດໃນປະເທດລາວເນາະ.
ເຮົາກໍຄື
ມື້ນີ້ເນາະ ບ່າວຕິ່ງບໍ່ໄດ້ພາຂຶ້ນຈອມພູເບ້ຍ ແຕ່ພາຂຶ້ນຈອມພູ
ພູຫົວໂລ້ນ
ພູຫົວໂລ້ນ.
ຄືກັນກັບພູເບ້ຍຄືກັນໂຕນີ້.
ພູຫົວໂລ້ນກໍເປັນຈອມພູທີ່ມີຄວາມສວຍງາມ ເບິ່ງວິວອ້ອມຮອບທ່ານຜູ້ຊົມ ວິວອ້ອມຮອບເນາະ. ແຕ່ວ່າຈຸດທີ່ເຮົາຈະໄປຍັງບໍ່ຮອດເນາະ ບ່າວຕິ່ງເນາະ ຍັງອີກປະມານສາມໜ່ວຍພູ.
<laughs> ສາມໜ່ວຍພູ ແມ່ນແຫຼະ.
ອີກປະມານສາມຈອມພູ ແຕ່ວ່າຈອມໃຫຍ່ເດ້ ອັນນີ້ຊິວໆນີ້ ນ້ອຍໆນີ້ເນາະ.
ອັນນີ້ຄືໄຮໄລຊື່ໆ ເຮົາຂຶ້ນໄປເທິງນີ້ ໂອ້ ແຮງງາມກວ່ານີ້.
ຖ້າເບິ່ງເນາະທ່ານຜູ້ຊົມ ການທີ່ວ່າຂຶ້ນໄປຈອມພູຫົວໂລ້ນ ແລ້ວກໍແນມລົງມາ ວິວທິວທັດຊິເປັນແນວໃດ. ຊ່ວງນີ້ກໍເປັນຊ່ວງລະດູຝົນ ຊ່ວງເດືອນ 7 ປີ 2022 ຖືວ່າເຮົາມີໂອກາດມາທີ່ຈອມພູຫົວໂລ້ນເປັນຄັ້ງທີສາມ. ຄວາມຕັ້ງໃຈວ່າຢູ່ໃນຄັ້ງນີ້ຕ້ອງພິຊິດຈອມພູຫົວໂລ້ນໃຫ້ໄດ້ເນາະ ເພາະວ່າການມາສອງຄັ້ງກ່ອນແມ່ນຂຶ້ນບໍ່ຮອດເນາະ ຍອມກ່ອນ. ທ່ານຜູ້ຊົມ ມັນທາງຂຶ້ນນີ້ກໍສຳຄັນເນາະ ເພາະວ່າຖ້າວ່າເຮົາໄປບໍ່ຖືກທາງກໍບໍ່ສາມາດໄປຮອດຈອມຂອງຈອມພູຫົວໂລ້ນໄດ້. ຄືຖ້າວ່າມາຮອດຈອມພູໜ່ວຍທຳອິດຢູ່ນີ້ເນາະ ມັນຈະມີທາງຂຶ້ນມານີ້ ເຮົາກໍມາຕາມທາງນີ້ເລີຍ. ຖ້າວ່າກາຍໄປຕາມທາງທີ່ເພິ່ນສ້າງຫັ້ນ ມັນຈະໄປບໍ່ຮອດຈອມສູງສຸດ. ເຮົາຕ້ອງມາຈຸດນີ້ ໄປນຳກັນເລີຍ. ທ່ານຜູ້ຊົມ ຕອນນີ້ເຮົາຂຶ້ນມາຮອດຈອມພູໜ່ວຍທີສອງ ເບິ່ງວິວເນາະ ແນມລົງໄປຂ້າງລຸ່ມ ອະລັງການສຸດຍອດເລີຍ. ຂ້າງໜ້າຄືຈຸດໝາຍປາຍທາງ. ຕິງ ໜ່ວຍໃດຕິງສູງສຸດ? ໜ່ວຍນັ້ນຫວາ?
ແມ່ນແຫຼະ.
ທາງໄປເດ້ ທາງໄປທາງໃດ?
ຫຼືວ່າເຮົາຂຶ້ນໄປທາງນີ້ກ່ອນກໍໄດ້ ຊົມວິວກ່ອນນີ້ແລ້ວກໍຍ່າງ.
ໂອ້
ຈຸດນັ້ນຈະງາມເດ້.
ໂອເຄ.
ຖ້າເຮົາລົງໄປນີ້ເຮົາຊິບໍ່ເຫັນວິວ.
ຫັ້ນເນາະທ່ານຜູ້ຊົມ ຈຸດສູງສຸດທີ່ເຮົາຈະໄປ ແຕ່ວ່າຕ້ອງຂຶ້ນຈອມແນວນີ້ກ່ອນ. ຄວາມເມື່ອຍນີ້ບໍ່ໃຫ້ເວົ້າເນາະ ເວົ້າບໍ່ໄດ້ ເມື່ອຍ ແຕ່ວ່າຕ້ອງໃຊ້ຄວາມອົດທົນເພື່ອໄຊຊະນະ. ບ່າວພູມ ຄັນບໍ່ໄຫວແລ້ວກະລົງໄປຖ້າຢູ່ລົດກໍໄດ້ເດີ. ຕ້ອງໄປໃຫ້ຮອດເນາະ. ເຈົ້າ ເຈົ້າ.
สู้ๆเพื่อบรรยากาศ
จุดที่เราผ่านมาเนาะท่านผู้ชม ท่านคือหลักสถานี น่าจะเป็นสถานีวิทยุหรือโทรทัศน์นี่แหละ
โอ้ยพี่น้องครับ ดูแลแห้งสูงครับ สวยงามแห้งครับ ดูซ้ายมือนะ
เอาโทรศัพท์ถ่ายเอาเนาะมันจัง
ไปทางนั้นก็ได้ไปทางนั้นก็งาม
นี่ ท่านผู้ชมตอนนี้เรามาฮอดเกือบจอม หน่วยภูที่ว่าเกือบสูงสุด คือจอมที่สูงสุดคือจอม ถัดไปเนาะเป็นเป้าหมาย ต่อไปของเรา ต้องพิชิตให้ได้ ยังเหลือระยะทางอีกประมาณ 300-400 เมตร นำทางโดยเบาติงเนาะ ขอบใจเบาติงหลายๆเด้อ มื้อนี้ถ้าว่าเบาติงบ่พามากะอาจสิไปหลงทางอยู่จอมภูแถวนั้น <laughs> มาบ่ฮอดอีกคือเก่า ถ้าว่ามาบ่ถูกทางก็คือขึ้นมาบ่ฮอดเด้อท่านผู้ชม ทางมาที่ถูกต้องก็คืออยู่ ทางขึ้นบ่อนโรงเรียนชนเผ่า ย่างขึ้นมาเรื่อยๆเนาะ แนมกลับหลังไปวิว เมืองอะนุวงศ์หรือว่าแขวงไชยสมบูรณ์นี่ก็
เอาน้ำปะ
สวยงามสุดยอดเลย
เอาโลดจ้ะ
บ่ภูมิกับบ่ไหวก็ถ่ายอยู่นี่ก็ได้
บ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง
เนี่ย
เพื่อเธอผมทำได้
<laughs> เออ สู้ตาย
ครับ ไอติงครับ ตอนนี้เรา ย่างมาฮอดไสแล้วครับไอติงตอนนี้นะ
ตอนนี้เฮาใกล้สิฮอดจอมเลยนะ
ครับ
ตัวนั้นถือว่าจอม
ท่านผู้ชมเนื่องจากมีเสียงลมแรงอยู่เทิงหัวภูเนาะ อันที่บทสนทนาที่สองอ้ายน้องเพิ่นลมกันก็คือ นักท่องเที่ยวสามารถมากางเต็นท์อยู่เทิงจอมภูนี่ได้ แต่ว่าต้องได้เสนอแผนกแถลงข่าววัฒนธรรมแขวงเพิ่นอนุญาตก่อนจึงสามารถมาได้เนาะ จุดหมายปลายทางอยู่แค่เอื้อมท่านผู้ชมอีกประมาณ 200-300 เมตรก็จะไปฮอดจอมภูที่ ก็จะไปฮอดจอมสูงสุดของจอมภูหัวโล้นแล้ว ซึ่งว่าอยู่ข้างหน้า เราต้องพยายามเฮ็ดให้ได้เนาะเพราะว่าหลายคนเฮ็ดได้เราก็ต้องเฮ็ดได้เช่นกัน
ท่านผู้ชมเราใกล้จะไปฮอดจอมสูงสุดของ จอมภูหัวโล้นแล้วเนาะคือจุดนั้น แต่ว่าก่อนจะถึงก็ต้องมา ด้านลุ่มนี้ก่อน
เอาก็ตั้งจะรักกันกับประกัน
ทางลงไปนี่ก็ค่อนข้างว่าลงไปยากพอสมควรเพราะมันชัน
ต้องดึงหญ้าไว้พี่น้อง
หญ้าก็หลายๆเนาะ
ลงนะ ตัวเมืองเนาะ
ตอนนี้เรามาฮอดจุดเชื่อมต่อระหว่างจอมที่สูงที่สุดกับจอมที่สูงอันดับ2คือจุดนี้ ไหวบ่ภูมิตัวนี้แฮ่งชัน <laughs>
ใช้ขึ้นไปก่อน
พาเบิ่งมุมนี้ก่อนเนาะก่อนจะขึ้นไป
นะขึ้นไปก่อนเลยดิ
เออมา
เราจะ
ได้
ขึ้นไปจุดนี้ ต้องพิชิตให้ได้เนาะท่านผู้ชมเหลือขั้นตอนสุดท้ายแล้วเนี่ย
นี่ฮะไปสโลว์ด้วยการกินหมากข้าวโพดหมากข้าวโพด
ได้อยู่นะได้อยู่นะ <laughs> สลองด้วยหมักสลี่เนาะหมักสลี่
หมากข้าวโพดผู้ใดครับ เป็นสาวเด้สาวอนุวงศ์ขายอยู่ตลาดแรงนะ
โอ้ชันขนาดเลยท่านผู้ชม นี่คือจอมสุดท้าย เป็นจอมที่สูงที่สุดชันขนาดเลย
ลุยกันเฮาลุยไปลุยไป
มาพี่น้องไปจุดถ่ายรูปมาได้ครับ วิวมันอลังการแห้งครับ
แม่คงออนทัวร์เนาะ
ด้วยลีบุนะ ตามมาตามมา
ต้องเฮ็ดให้ได้เฮาต้องเฮ็ดให้ได้ สูงชันหลายแต่เฮาต้องเฮ็ดให้ได้ ถึงจะเมื่อย นี่คือจอมภูหัวโล้นที่สูงที่สุดท่านผู้ชม เฮากำลังจะไปพิชิต
ปีนี้แนวนี้บ่
3 ปีเที่ยวนึง
โอ้ อาคลิปนี้ถือว่า คิดเลยเนาะ
แม่นละ ถือว่ามาซ่อมใหญ่ก็เป็นปีนภูเบี้ย
เดี๋ยวเทื่อหน้าเพิ่นยังสิมาอยู่เนาะยังสิมาอยู่เนาะไอ้ภูมิเนาะ
แม่นละ แม่นแล้วครับ
ถ้าไปภูเบี้ยบัดนี้นะโอ้
ท่านผู้ชม จุดที่เรายืนอยู่ปัจจุบันก็คือ
นี่
เป็นระดับสูง เทียบเท่ากับจอมภู
ไปพูดเด้อ
อันดับ2คือว่า จอมรองท็อปเนาะ จุดนั้น แต่ว่า จุดที่สูงที่สุดก็มันจุดนี้
เนี่ยเสร็จแล้วเนาะ
สุดยอดเลย
ถอย ถอย ไปเลย พอแล้วเบาติงครับ เอ้ พี่น้อง จอมภูหัวโล้นเมืองอะนุวงศ์แขวงไชยสมบูรณ์ครับ
ฮอดแล้วฮอดแล้ว
ในที่สุดกลับมาฮอดแล้วสุดยอดพี่น้อง
พิชิตแล้วจอมภูหัวโล้น
พิชิตแล้ว เป็นไงหัวหน้า
โอ้
หมู่บ้านจอมภูเบี้ย
วิวนี่ถือว่าสุด
เป็นไงหัวหน้าเป็นไง
ฮ้อนอยู่ช่วงนี้ฮ้อนเนาะ
ยอดเลยเนาะ
ฮอนฮอนเออฮ
ปกติเนาะ
แม่นขึ้นมาแล้ว
อนฮอน
แปลกว่าอากาศอยู่ไซสมบูรณ์นี่
สุดยอดแห้งครับพี่น้อง
อยู่ลมหนาวแต่ว่าขึ้นมาจอมภูผัดฮ้อน
แม่น โอ้พี่น้องเอ้ย
เป็นจังไดบ่ภูมิงามบ่
ดีใจแล้วก็ตื่นเต้นแห้งครับ
เป็นจังไดบรรยากาศ
ถือว่าวิวทิวทัศน์อยู่ทางเทิงนี่
คือนึกว่า เป็นภาพในฝันนะ
งามสุดยอดเลยท่านผู้ชม
แม่นนะครับสวยงามแห้งพี่น้องเอ้ย นี่ครับพี่น้องตอนนี้ก็มาฮอดแล้วครับ
พิชิตไม่ได้เนาะมี บ่าวภูมิ
มุม 360องศาครับ
มีบ่าวเต้แล้วก็มีบ่าวติงเนาะ
วิวอลังการแห้ง
สวัสดีเด้อท่านผู้ชมเด้อ
แล้วก็เทอรี่เนาะ4คนยูทูบเบอร์4ท่าน
ขึ้นมาแล้วฮ้อนคือจะว่าอีหลีเนาะ
พิชิตมาแล้ว อันนี้คือจอมภูหัวโล้นเป็นจอมที่สูงที่สุด
นี่พี่น้องครับ มันเป็นภู
จอมนั้นเป็นจอมห้องเนาะ
หัวโล้นนี่แบบ สุดลูกหูลูกตาเลยครับ
เอาพาเบิ่ง ท่านผู้ชมเราจะพาเบิ่งมุม360องศาของ
น้องเอ้ย
ภูหัวโล้นและก็วิวด้านลุ่ม ก่อนจะจบคลิปเนาะท่านผู้ชม ทีมงานที่ขึ้นมานำกันก็กำลังเก็บภาพบรรยากาศเนาะ
มาเดี๋ยวไปถ่ายให้แม่ละกันได้ถ่าย ดูจอกันนะพี่น้องดูจอกัน อุ้ย ครับนี่ความตังเดินไปเด้อไปเลยนี่ตัวอย่างเลยตัวอย่าง บายบายเมื่อคอนเดอร์ครับโอกาสหน้าเจอกันใหม่ภูหัวโล้นแขวงไซสมบูรณ์
บ๊ายบายผู้ลง
อย่างเมื่อวันนี้พี่น้องเอง ขาลงนี่คือสิบ่มืดหลายเนาะ
ให้ลุกขึ้น ไปแล้วไป ท่านผู้ชมสำหรับคลิปวิดีโอนี้เฮาก็สิขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ขอบใจทุกท่านที่เข้ามารับชมสำหรับคนที่เข้ามาใหม่ก็ขอฝากกดติดตามช่อง Terry Laos Tours ให้แหน่เด้อเพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปวิดีโอครั้งต่อไป สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน
2 3 4 5 1 2 3